เราจะไหนเราจะเห็นทหารขี่ม้าสู้กับกามณีตัวต่อตัวเป็นขวัญตาบ้างล่ะ
กษัตริย์ที่มีทหารถนัดบนหลังม้าก็จะมีเมืองอังวะกับเมืองหงสาวดี เพราะเป็นเมืองทำสงครามอยู่มิได้พะยะค่ะ
ดีละยกทัพไปตี กรุงอังวะ เรายกทัพมาครั้งนี้เรามีความปรารถนาอยู่สองประการใครดูเอ้ย ให้ดูทหารขี่ม้า สู้กันตัวต่อตัว ให้ดูทหารขี่ม้า ลำทวนสู้กันตัวต่อตัว การทำศึกครั้งนี้ ใครไม่มีอาวุธ เราจะไม่ทำร้ายเด็ดขาดหากใครไม่ ไม่ฟัง เราจะตัดหัวเสียประจาน
ไม่มีใครรับอาสา เมืองคงจะตกต่ำเสียละมั้ง
จะกลัวอะไรกับทหารจีนกามณี กับเราก็มนุษย์เดินดินเหมือนกัน พอจะสู้เอาชัยชนะได้ ข้าได้วัดสมใจแล้ว ชัยชนะจะอยู่กับเมืองเมืองข้า